อี พี หก กฎหมายที่ควรรู้เกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดีย Cyber Laws ทุกท่านคงรู้กันดีว่าในปัจจุบันนี้เมื่อโลกของเราก้าวสู่ยุคของ digital economy ที่เป็นยุคทองของโลกโลกาภิวัตน์จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้โซเชียลมีเดียในชีวิตประจำวันเพื่อการติดต่อสื่อสาร การศึกษา หรือแม้แต่จะใช้ในการทำธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้หากถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม ก็อาจสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลเช่นกัน ดังนั้น ปัจจุบันจึงได้มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการกระทำผิดบนโลกออนไลน์ หรือการกระทำผิดในมิติทางไซเบอร์ ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือเรียกสั้นๆ อย่างที่รู้จักกันดีว่า พรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งวันนี้เราจะมายกตัวอย่างของกฎหมายในพรบคอมพิวเตอร์ และเกร็ดความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้ทุกคนจะได้ไม่กระทำผิดกฎหมายไซเบอร์ และจะได้มีภูมิคุ้มกันในการอยู่ในโลกออนไลน์ แปด ข้อควรระวังเกี่ยวกับการกระทำผิดในอินเทอร์เน็ต และส่งผลกับพรบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง รู้หรือไม่ การฝากร้านค้าของตัวเองลงในแพลตฟอร์ม Facebook หรือ ไอ จี ในโพสต์คนอื่นแบบรัวๆ จนสร้างความรำคาญต่อผู้อื่น ถือเป็นสแปม มีโทษปรับสูงถึง สองแสน บาทเชียวนะ ในทางที่ดี ควรดูก่อนว่าเจ้าของโพสต์ยินยอมให้ฝากร้านหรือไม่ หรือหากจะฝากร้านก็ควรขออนุญาตเจ้าของโพสต์ก่อนทุกครั้ง และได้รับการยินยอมแล้วเท่านั้น เพื่อให้เป็นไปตามหลักความถูกต้อง สอง การส่งอีเมลขายของแบบรัวๆถี่ๆหลายครั้ง จนสร้างความรำคาญแก่ผู้ที่ได้รับเมลนั้น ถือว่าเป็นสแปม ซึ่งมีโทษปรับสูงถึง สองแสน บาทเช่นกัน สาม การมีส่วนร่วมในโซเชียลมีเดียด้วยการกดไลค์ใน Facebook ไม่ถือเป็นความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ แต่หากเป็นการกดไลค์โพสต์ที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาท ก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายความผิด หรือมีความผิดร่วมได้ ซึ่งวิธีการป้องกันไม่ให้ผิดกฎหมายข้อนี้นั้นไม่ยากเลย เพียงแค่เราหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นในโพสต์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการหมิ่นประมาท หรือโพสต์ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริง อันจะนำไปสู่ความสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าข่ายความผิดทางกฎหมาย ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดทางกฎหมายได้ สี่ ทำตัวเป็นแฮกเกอร์ เช่นการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของคนอื่นที่มีการป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ มีโทษจำคุกสูงถึง สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ห้า การปล่อยไวรัสใส่คอมพิวเตอร์คนอื่น จนทำให้คอมพิวเตอร์เกิดอาการชะลอการทำงาน หรือถูกระงับ ขัดขวาง ถูกรบกวนจนไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีเช่นกัน หก การฝังไวรัสโทรจันเพื่อดักข้อมูลของเจ้าของคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ซึ่งแฮกเกอร์จำนวนมากนิยมใช้วิธีดักจับข้อมูลด้วยการฝังไวรัสโทรจันใส่คอมพิวเตอร์ของเป้าหมาย ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในการขยายผลเพื่อโจรกรรมในอนาคตนั่นเอง เจ็ด การปล่อยไวรัสแรนซัมแวร์ใส่คอมพิวเตอร์ผู้อื่นจนได้รับความเสียหาย ตามมาตรา เก้า มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ทั้งนี้ไวรัสประเภทแรนซัมแวร์เป็นหนึ่งไวรัสที่ค่อนข้างอันตรายอย่างมาก เพราะถ้าหากคอมพิวเตอร์เครื่องไหนโดนเข้าแล้ว จะทำให้คอมพิวเตอร์เปิดใช้งานเพื่อทำงานที่เคยบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ทุกชนิดไม่ได้อีกเลย หากเราต้องการที่จะป้องกันไวรัส มัลแวร์ รวมไปถึงโทรจัน ไม่ให้เข้ามาทำลายความเสียหายในคอมพิวเตอร์ของเรา ก็ต้องหลีกเลี่ยงการโหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่รู้จักมาใส่คอมพิวเตอร์ของตัวเอง และอัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก็จะช่วยได้ แปด การปล่อย fake news ข่าวปลอม จนทำให้เกิดความตื่นตระหนกต่อคนจำนวนมาก มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และท่ามกลางข่าวที่มีข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นมากมายในทุกวันนี้ เราจะสามารถรอดจาก fake news ไปได้ยังไง เราต้องเสพสื่ออย่างมีสติ โดยจับสังเกตเรื่องราว ข่าวปลอมส่วนใหญ่ที่ถูกส่งต่อกันเป็นจำนวนมากนั้น มักเป็นข่าวที่สร้างความโกรธ ความเกลียดชัง สะเทือนอารมณ์ จึงมักทำให้คนเราขาดสติในการยั้งคิดเสมอ ดังนั้นหากตั้งสติสักนิด และตรวจข่าวจากหลายสำนัก ก็จะเท่าทันข่าวปลอมนั้นๆเอง คราวนี้เรามาทำความรู้จักพรบการรักษาความปลอดภัยมั่นคงไซเบอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กัน พรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ฉบับนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พร้อมทั้งมีมาตรการในการป้องกัน รับมือ และลดความเสี่ยงจากการบุกรุกโจมตีทางไซเบอร์ ที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ เศรษฐกิจ และความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ กฎหมายฉบับนี้ถูกบังคับใช้กับหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานเอกชนซึ่งมีภารกิจ หรือให้บริการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ รวมทั้งสิ้น แปด กลุ่ม ได้แก่ ด้านความมั่นคงของรัฐ ด้านบริการภาครัฐที่สำคัญ ด้านการเงิน การธนาคาร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และโทรคมนาคม ด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ ด้านพลังงานและสาธารณูปโภค ด้านสาธารณสุข และด้านอื่นๆ ซึ่งก็หมายถึง กองทัพบก ทบ ที่ถูกระบุว่าเป็นหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศของประเทศด้วยเช่นกัน สาระสำคัญของพรบฉบับนี้ ต้องปฏิบัติตามแนวทางการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน คือ นโยบายและแผน การบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ และการรับมือกับภัยคุกคามไซเบอร์ โดยครอบคลุมถึงเรื่องการสร้างความตระหนักด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ การป้องกันและการรับมือ รวมถึงการแก้สถานการณ์หากโดนโจมตีทางไซเบอร์ ยกตัวอย่าง โรงพยาบาล หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐาน ใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ โครงสร้างพื้นฐานทางสารสนเทศ เชื่อมต่อกันเพื่อเก็บบันทึกข้อมูลผู้ป่วย สถิติ และการทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ ทรัพย์สินสารสนเทศ ภัยคุกคามจึงอาจเป็นวิธีการทางคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้การทำงานเสียหาย หรือทำงานต่อไม่ได้ เช่น การแฮ็ก หรือการส่งไวรัส หรือชุดข้อมูลไม่พึงประสงค์จำนวนมาก เพื่อทำให้ระบบประมวลผลช้าลง หรือหยุดชะงักจนไม่สามารถให้บริการได้ แล้วรู้หรือยัง ประเทศไทยเราก็มีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วย สาเหตุหลักที่ประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นก็เป็นเพราะความน่าเชื่อถือในมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศ มักมีผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศ และการทำธุรกิจระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นแล้ว หากประเทศไทยไม่มีกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ย่อมทำให้เสียโอกาส และเสียความเชื่อมั่นจากกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปและอาจรวมไปถึงประชาคมโลกที่กำลังตื่นตัวเรื่อง Data Protection เพราะเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นแล้ว เช่น มีการทำข้อมูลผู้ใช้งานหลุด หรือการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ สาระสำคัญของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มี สาม ประเด็นหลักดังนี้ หนึ่ง เจ้าของข้อมูลต้องให้ความยินยอมในการรวบรวม การใช้ และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามวัตถุประสงค์ที่ผู้เก็บรวบรวม ผู้ใช้ แจ้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วเท่านั้น หรืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือ ต้องขออนุมัติจากเจ้าของข้อมูลก่อนเท่านั้น เช่น หากแอปพลิเคชันหนึ่งจะเก็บข้อมูลบัตรเครดิตของเราไว้ในระบบ แอปก็ต้องมีข้อความให้เรากดยืนยันเพื่อยินยอม พร้อมแจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมและการใช้ หากเราไม่ยินยอมให้ใช้ข้อมูลบัตรเครดิต ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันนั้นก็ไม่สามารถใช้ข้อมูลบัตรเครดิตของเราได้ เพื่อให้เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สอง ผู้เก็บรวบรวมข้อมูลต้องรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง แก้ไข หรือถูกเข้าถึงโดยผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูล เช่น สถานพยาบาลจะต้องเก็บข้อมูลของผู้ป่วยให้เป็นความลับ และไม่เปิดเผย เพื่อให้ข้อมูลของผู้ป่วยมีความปลอดภัย หรือในธุรกิจธนาคาร ก็ต้องทำการเก็บรักษาข้อมูลเกี่ยวกับรายการฝากถอน เพื่อสร้างความปลอดภัยทางด้านข้อมูลให้แก่ลูกค้า สาม เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ถอนความยินยอม ขอให้ลบข้อมูล หรือทำลายข้อมูลเมื่อใดก็ได้ หากเป็นความประสงค์ของเจ้าของข้อมูลที่ต้องการจะให้ลบ แนวปฏิบัติเพื่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และข้อมูลส่วนบุคคล การตั้ง password ให้ยากต่อการคาดเดา และเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ในทุกปี เพื่อให้บัญชีโซเชียลมีเดียของเรามีความปลอดภัยจากแฮกเกอร์ ในการตั้งรหัสผ่านนั้น ควรมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร และมีตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ โดยผสมกับตัวเลขจะดีมาก และควรที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชีโซเชียลมีเดียในทุกปี เพื่อป้องกันการโดนโจรกรรมทางคอมพิวเตอร์ การยืนยันตัวตนบัญชีโซเชียลมีเดีย สอง ขั้นตอนผ่าน โอ ที พี หรือ ทู เอฟ เอ ด้วยการทำ โอ ที พี หรือการผูกรหัสผ่านไว้กับเบอร์โทรศัพท์ ก็จะสามารถป้องกันการโจรกรรมข้อมูลได้มากขึ้นอีกระดับ เพราะจะต้องยืนยันตัวตนผ่าน โอ ที พี ที่เป็นรหัส หก หลักทางโทรศัพท์ของเรา จึงทำให้เป็นการยากที่แฮกเกอร์จะคาดเดาตัวเลขนั้นได้ การไม่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สาธารณะที่เราไม่รู้จัก เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า Wi-Fi ที่เราใช้นั้นปลอดภัยจากการโดนล้วงข้อมูลหรือไม่ เพราะแฮกเกอร์สามารถปล่อย Wi-Fi ปลอมเพื่อหลอกให้เหยื่อเชื่อมต่อ โดยใช้ชื่อที่ดูน่าเชื่อถือ เช่นปลอมเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆ ดังนั้นเราจึงไม่ควรเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ไม่รู้จักในที่สาธารณะ เพื่อหลีกเลี่ยงการโจรกรรมข้อมูลในที่สาธารณะ